พอเราเริ่มหุ่นดีนะคะเพื่อนหลายคนมากเลยนะคะทักเข้ามานะคะแล้วก็ให้ปูค่ะเป็นคนที่ช่วยดูแลเขา ทำให้ปูค่ะมีรายได้นะคะจากการที่ปูทำตลาดเรื่องสุขภาพอันนี้ค่ะประมาณเดือนละ 200,000 บาทแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตค่ะไม่ชอบออกกำลังกายจนอายุประมาณสัก30 กว่าๆนะคะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วน้ำหนักเราเองเราก็เพิ่มขึ้นปัญหาสุขภาพที่ปูเกิดขึ้นนะคะคือปูปวดไมเกรนอยู่ตลอดเวลา1สัปดาห์เนี่ยเราก็จะต้องมีอาการไมเกรนแล้วจนเราทำงานไม่ได้เราก็เลยเริ่มไม่อยากจะใช้ยาละเพราะว่ายาไมเกรนก็กินแล้วไม่ค่อยดีต่อสุขภาพก็รู้สึกว่าเฮ้ยโยคะอาจจะเหมาะกับเราเพราะเราไม่ชอบวิ่งไม่ชอบอะไรเลยที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วพอเราโยคะมาได้ประมาณสักปีหนึ่งอาการไมเกรนก็เริ่มดีขึ้นค่ะน้ำหนักเราไม่เคยต่ำกว่า58เลยเล่นโยคะนะคะมามากกว่า3ปีหุ่นก็ยังดูตันอยู่ก็เลยหันไป weight training ค่ะเราก็เลยจ้างเทรนเนอร์ค่ะสัปดาห์หนึ่งก็เล่น3ครั้งนะคะปรากฏว่าไม่ไปไหนเหมือนกันนะคะเราอะคิดว่าเราอะสุขภาพดีอยู่แล้วเราออกกำลังกายก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่จุดที่ peak ที่สุดก็คือว่าเราไปเหยียบค่าไอ้เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายค่าร่างกายออกมาปุ๊บ fat 29.5% ไขมันช่องท้องคือ 4 ซึ่งอยู่ในภาวะของเสี่ยงต่อการเป็นโรคตกกระจายนะคะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะคอร์สโภชนาการครั้งนั้นนะคะตัดสินใจซื้อรีบอร์ดมาเราเริ่มลดด้วยโภชนาการนะคะสิ่งที่มันตามมาเนี่ยปูได้ผลลัพธ์อะค่ะได้ผลลัพธ์จากรีบอร์ดนะคะตั้งแต่ 20 วันแรกแน่นอนเลยนะคะหน้าตาผิวพรรณนะคะเปลี่ยนไปนะคะปูอะค่ะมี before after เยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับตัวเองเพื่อนปูนะคะที่ออกกำลังกายด้วยกันสังคมไม่ว่าออกกำลังกายนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราอายุมากกว่า35 up แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็เป็นคุณแม่ลูก1ลูก2ลูก3อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีนี้ก็มีหุ่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับเรานะคะที่ชอบออกกำลังกายนะคะดูแลตัวเองแต่หุ่นก็ไม่ดีไม่ไปไหนเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นคุณแม่หลังคลอดจุดนี้แหละค่ะพอเราเริ่มหุ่นดีก็ทำให้พวกเขาอะค่ะนะคะเพื่อนหลายคนมากเลยนะคะทักเข้ามานะคะแล้วก็ให้ปูค่ะเป็นคนที่ช่วยดูแลเขามันแปลกมากเลยค่ะรีบอร์นนะคะปูแค่โพสต์ Facebook โดยที่ปูไม่เคยโทรไปหาใครเลยนะไม่เคยทักใครเลยนะคะแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามีคนขอซื้อปูเยอะมากในระยะเวลานะคะปีกว่าๆเท่านั้นเองทำให้ปูค่ะมีรายได้นะคะจากการที่ปูทำตลาดเรื่องสุขภาพอันนี้ค่ะนะคะก็ประมาณเดือนละ 200,000 บาทแล้วค่ะ ซื้อรถใหม่ได้นะคะซื้อรถป้ายแดงเลยนะคะแล้วก็ซื้อบ้านใหม่ที่หาดใหญ่ได้ด้วยค่ะเรื่องการท่องเที่ยวนะคะปูค่ะนะคะทำธุรกิจนี้มาประมาณ3ปีปูท่องเที่ยวมากกว่า12ประเทศละอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะผู้หญิงทุกคนนะคะมีความใฝ่ฝันที่อยากจะใส่บิกินี่เหมือนที่เป็นผู้ชายผู้ชายก็มีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากมีซิกแพคอารมณ์เดียวกันเลยค่ะแต่รีบอร์นนะคะสามารถให้กับคนที่มีเป้าหมายแบบนี้ได้ไปพร้อมๆกันนะคะปูว่ารีบอร์นสุดยอดมากๆเลยค่ะ